เต็มปาก ตัวอย่างยาวนะครับ ขาดมาแล้วครับ คัน Monster Gold ครับ เต็มคอครับกบยาง AG ฮัมมิงเวย์ Monster Gold อันนี้ก็อยู่ที่บางปะกงนะ บางปะกง ตอนนี้เป็นแมตช์ปลาช่อนผิวน้ำนะครับ บ่อสลิดนะ คนมาตกเพียบเลย เข้าบ่อกันแล้ว เราสาย เรายังช้าอยู่ อันนี้ก็เอาคันอันนี้มาด้วยครับ Hemingway อันนี้เป็นฮัม Hemingway Monster Gold นะครับ Monster Gold วันนี้จะมางัดปลาช่อนนะครับ เป็น weight สิบยี่สิบนะครับ แต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนอ่ะชอบมากเลยนะคัน Hemingway นะครับ ราคาไม่แรงครับ แล้วก็ เซนส์ดี แล้วก็เหนียวนะครับ สายปลาช่อนเนี่ยจะรู้จักดีครับ เดี๋ยวเราเข้าบ่อกันดีกว่านะ
งานดี
ไม่ได้ไงวะ
ของกินทั้งนั้น
นี่ ผู้จัดการ
ถือมาได้ไง
สยามโซ
น้ำดื่มเครื่องดื่มอยู่ในนี้นะครับ
โอเคครับ
เย็นเจี๊ยบ
โอเค นี่คัน
สายสายนี้ไม่มีอดครับ
Hemingway Monster Gold เฮ้ยเป็นตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวใหม่สิบยี่สิบมี weight เดียวนะ
มี weight เดียวครับ มี bait และ spin นะครับ เป็นคันหกฟุตห้า หกฟุตห้า weight สิบยี่สิบ
ไปวันนี้ละเอามางัด
ครับเริ่มมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ
นะวันนี้เราเอามางัด
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไป ไม่มีใครโดนเลย นี่เหยื่อที่เราใช้นะครับ ก็เป็นเหยื่อ AG นะครับ จาก ร้านโอ่งฟิชชิ่งนะครับ AG นะตัวละหกสิบบาทเอง ลองใช้ดู น้ำหนักดีอยู่ ยังไม่ได้เหรอ อุ้ยกัดไม่โดน ขาด ขาดขาดครับผม
โหดจังอะ
ขาดได้ไงวะ ไปแล้วกบเอกบ เอ จี วัดใหม่อีก ขาดครับมัดใหม่เลยทีนี้ วัดพบเดียวขาดเลยสายพีหนึ่งนะยังขาดนะครับ จริงๆเขาก็ใช้กัน หนึ่งจุดห้า ขึ้นไป เอามาเอามาตัวแรกก็ขาดซะแล้ว นี่ครับกบ เอ จี จากโอ่งฟิชชิ่งนะครับตัวนี้ ขาดไปตัวละ เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งตัวยาวกว่าเดิมหน่อยมีหลายรูปทรงเลยนะตัวนี้จะค่อนข้างยาวหน่อย แล้ว คันทำเด โอ้ยไซส์ <laughs> เอาละครับ เต็มปากเต็มคำครับกบยาง AG เอ จี Fox นะครับจากร้านโอฟิชชิ่งตัวละหกสิบบาทนะครับ หาซื้อได้ที่เพจ โอฟิชชิ่งนะครับ มา ฮัมมิงเวย์เปิดซิงเลยนะครับตัวนี้แกะซองมาใหม่ๆเลยนะครับ นะคันฮัมมิงเวย์ อ่า Monster Gold นะครับ weight สิบยี่สิบนะครับทำออกมาแค่ weight เดียวนะครับ คันมันค่อนข้างเรียวนะ โอเคเลยไม่แข็งเกินไปด้วย weight โอเคเลยก็มีทั้ง spinning แล้วก็ bait นะครับ ฝากกันไปด้วย อ่ะ นับหนึ่ง เต็มปาก ตัวอย่างยาวนะครับ กัดเต็มปากเลย อยู่ข้างในเลย ตัวแค่นี้นะ กดออกยากเลย หนู ไหนล่ะ เบ็ดอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อเจอละ เบ็ดอยู่ข้างบน กินโหดแท้ นี่ครับ กบ เอ จี Fox จากร้านโอฟิชชิ่งนะ ตัวหกสิบบาท หาซื้อกันได้แล้วครับวันนี้ ใช้มินิเหลือเกิน โอ้ตีมาไกลจัง
ใครตี เขาตีมาถึงนี่เลยเหรอ
เออ
โอ้โหโห
ตีล้วงมาถึงนี่เลย นั่นแล้วเขาก็โดน
ไปแย่งเขา
เกือบโดนแย่งแล้วเมื่อกี้ <laughs> เขาตีไปถึงนี่แล้วเขาโดน โอ้โหแม่งกระโดดออกเลย
โอ้โห
มันกัดแล้วถุยออกเลย ไม่อร่อยครับมันบอกไม่อร่อย
เห็นเลยกระโดดตัวลอยเลย
มันบอกไม่อร่อยครับ กัดปุ๊บแม่งกระโดดถอยเลยถุยเลย ไม่ง่ายนะเนี่ย โอ้โหใหญ่ด้วย มาแล้วครับ คัน Monster Gold ครับ ไซส์สวยด้วย ไซส์เล็กด้วย ใหญ่ด้วย โอ้ย กบ AG ครับ กบยาง AG ฟ็อก จากค่ายโอ่งฟิชชิ่ง นี่ ไซส์สวยเลยนะฮะตัวที่สอง นะครับผมใช้ใช้แค่ช็อคยี่สิบปอนด์เองนะนะครับต่อตรงไม่ใส่กิฟนะครับใส่กิฟแล้วมันชอบติดหญ้านะถ้าหมายโลกๆแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็คันเนี่ยที่ใช้ เปิดซิงเลย นะ Monster Gold นะครับ Hemingway Monster Gold ตัวนี้เป็นสิบยี่สิบนะครับสิบยี่สิบทำออกมาแค่ weight เดียวเท่านั้นนะครับตัวนี้อ่าคันก็ประมาณหกฟุตหกฟุตห้าหนึ่งท่อนนะครับ สวย น้ำหนักเบา นี่ประกบกับสตีทด้วยเป็นไง ไปตัวที่สองนับสอง โอ้โหไซส์สวยอะ ไม่โดน เล็กมาก อืม เจเด็ก เอา โอ้โห โอ้ แม่งกัด สายวิ่งเลย โอ้โหสายพุ่งไปเลยอ่ะ โอ้โหสายกรีดน้ำไปเลยเว้ย โอ้ยใหญ่ อืม อืมนี่คน โยกครับโยก โยก โอ้โหยังอยู่ตั้งนาน เต็มคอ
โอ้
ไซส์ สวยงามเลยครับ ไง งัดเลยงัดลอย
คอเลยเหรอ
เมื่อกี้ใช้สายเล็กไปหน่อย นี้สายใหญ่ไปเลยงัดลอยๆนะครับโอ้โหคันถือว่าเหนียวมาก <laughs> ดูมันกัดกบยาง AG เข้าไป กัดกบยาง ดู ดูเข้าคอเลยเต็มคอครับกบยาง AG จากเพจโอ่งฟิชชิ่งนะครับอ่าตัวละหกสิบบาทไปหาซื้อกันได้นะวัดปังอยู่ปังอยู่ปังอยู่เลย ฮะ ตัวที่อะไรละ
สาม
ตัวที่สาม อ่านะครับ อันนี้คือกบ ยางของ AG นะครับกบยาง AG มีรูปทรงหน้าสัตว์ประหลาดนะ นะครับตัวนี้เป็นกบยางแบบกลับด้านนะครับ เนื้อยางดีมากๆนะครับมีใบหลิวแล้วก็เบ็ดค่อนข้างที่จะวัดติดง่ายแล้วก็แนบแนบกับตัวเหยื่อนะครับ อุปสรรคก็ไม่ค่อยติดนะครับแข็งแรงนะครับตัวนี้แข็งแรงตัวละหกสิบบาทเองนะตัวนี้ชอบชอบอย่าง เห็นไหม มันจะมีช่องให้หลบเบ็ดอ่าให้เบ็ดหลบ นี่ครับมันจะผ่านกัดกัดสวะได้ดีมากนี่มันจะมีร่อง เห็นไหมเห็นไหมอ่า เนี่ย หน้าหมี <laughs> หน้าอะไรไม่รู้สัตว์ประหลาดเลยเออได้แล้วหนึ่งตัวนะตัวนี้ไปติดตามหาซื้อได้ครับก็ตัวละหกสิบบาทเท่านั้นนะครับจากเพจโอ่งฟิชชิ่งนะครับตัวละหกสิบบาท อ่ะฝากกันด้วยกบยาง AG จากโอ่งฟิชชิ่ง อ่ะ ตามต่อ อืมบิน บิน อู้หลุดครับ สงสัยจะติดหมิ่น บินเลย น่าจะติดหมิ่นแล้วมาโดนหญ้าก็เลยหลุด เจอคันนี้ไป สิบยี่สิบงัดบินครับ ใช้ตัวท่าดำเบ็ด อันนี้นึกว่าเล็ก ดูดเหมือนเล็กเลย โอ้โหไซส์นี้ เรียบร้อย โอ้โห โอ้โหดูดแบบนิ่มๆนึกว่าเล็ก ไม่เล็กครับเต็มคออีกแล้วครับ กบยาง AG เต็มปากแล้วครับ เหลือแต่ใบ ใบสปินโผล่มา
นะ ยืนตีอยู่ตรงนานไม่กินหรอวะ
<laughs> น้าก็ยืนตีตั้งนานไม่กิน
ยืนตีตั้งนานไม่โดนนะเหมือนเดิม สิบยี่สิบนะครับ Monster Gold สุดยอดคัน power lift ดีมากนะครับงัดปลาช่อนออกมาแบบไซส์ขนาดนี้นะตึงๆงัดออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า work work เลยทีเดียวนะครับกับความยาวเนี่ยอยู่ที่หกฟุตห้านะครับแต่ทำระยะได้ดีมากๆนะครับกบยางอยู่ประมาณเจ็ดกรัมนะครับทำระยะได้ดีมาก ถือว่า work ในราคาที่แบบ ไม่แพงเลยนะครับอ่า ฝากกันไปด้วยครับกับคัน Monster Gold นะครับจากค่ายสยามซูนะครับช่อนกัดดีขนาดนี้ขนาดน้าเขาตีตั้งนานยังไม่กัดเลยนะครับกบยาง AG นะจากโอ่งฟิชชิ่งนะครับหาซื้อกันได้แล้วนะครับตัวละหกสิบบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหไซส์ โอ้โห เล็กกว่าหำพี่นิดนึง ว้าว <laughs> โอเค
เดี๋ยวเราให้มันไปเยอะๆเลยเนาะ ได้ให้มันเยอะเลย เออ ตัวใหญ่พอ เราไม่อยากเอาเปรียบน้องอย่างเดียวนะ เมื่อกี้โตโทรมาพี่ ว่า
เดี๋ยวเราจะปลด เหยื่อให้ดูครับกบยาง AG เอ จี ฟัก โอ้ อยู่ในคอเลยนะ อืม เต็มเต็มคำ เต็มเต็มคำ นี่ครับให้ดู ดูเหยื่อเขา นี่ หน้าตา เหยื่อเขานะ จากร้านโอ่งฟิชชิ่งนะ เนื้อยางดีๆนะครับเป็นกบ แบบกลับด้านนะครับ ชื่อว่ากบยาง AG เอ จี Fox มีใบหลิว ตัวละหกสิบบาทครับไปหาซื้อมาย้ำไปหาซื้อมา โอเค กัดกัดไม่โดน โอเค นะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้มา test คันถือว่า Monster Gold ถือว่าเหนียวนะครับแล้วก็ Power Lift ดีตีไกลแล้วก็ งัดปลาเนี่ยงัดลอยเลยนะครับไซส์เกือบโลก็สบายนะครับ weight นะครับ weight อยู่ที่สิบ ยี่สิบนะครับมีทั้ง spinning และ bait นะครับรูปทรงสวยงามมากๆนะครับจะมีเป็น ด้ามก๊อกแบบเต็มนะครับ อ่า reel seat จับถนัดมือสไตล์คนไทยนะครับแล้วก็ foregrip อลูน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยดิ้นทอง ด้ายทองแล้วก็แหวนทองนะครับ ไกด์ก็ทรงมาตรฐานนะ ทรงมาตรฐาน นะครับ โอเคก็ถือว่า วันนี้ประสบความสำเร็จนะได้กัดไปประมาณเป็นสิบนะครับได้มาห้าตัว นะได้ห้าตัวไซส์มือนะครับก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือ กบยางนะครับกบยางที่มีใบพัดใบหลิวที่เรียกเสียงปลาได้ดีแล้วก็ เบ็ดที่คมนะครับแล้วก็แบบ หลบเบ็ดได้ดีไม่ติดสวะใดๆนะครับแล้วปลากัดติดง่ายนะครับอันนี้คือสำคัญมากปลากัดติดง่ายนะครับก็ฝากกันไปด้วยครับกับกบยาง เอ จี Fox นะครับจากโอ่งฟิชชิ่งนะครับก็ไปหาซื้อกันได้ ย้ำตัวละหกสิบบาทไปหาซื้อกันได้ นะครับที่เพจโอ่งฟิชชิ่งนะครับปลาก็ให้คนอื่นไปหมดแล้วนะครับได้ได้มาก็ให้คนอื่นกลับบ้านไปทำกินทำอาหารนะครับก็ อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไป เจอกันคลิปหน้า ไป see you.